สวัสดีค่ะ โบนะคะที่ปรึกษาการขายจากบริษัท MG กาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้นะคะโบมีเทคนิคในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ในรถ MG ZS คันนี้มาฝากค่ะ วิธีและการขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยนะคะว่าจะ work จะพีคขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้โบก็อยู่ที่หน้าจอของรถ MG ZS เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะในการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ครั้งแรกนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะคะ ก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ตัวนี้การเชื่อมต่อบลูทูธครั้งแรกนะคะ เราเข้าไปที่ตั้งค่านะคะ เราเข้าไปที่บลูทูธ เปิดบลูทูธนะคะ แล้วก็เข้าไปที่มือถือของเรานะคะ เพื่อเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ตัวนี้ MG iSmart D80C นะคะ เราจับคู่เลยนะคะ แล้วก็อนุญาตนะคะ ตัวนี้ได้เชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำตามลำดับต่อไปนะคะ คือกด Home ออกมาเลยค่ะ กด Home ออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็นำสาย USB หรือว่าสายชาร์จของ iPhone นะคะ มาเสียบเข้าที่มือถือของเรา แล้วก็เสียบเข้าพอร์ตของตัวรถนะคะ คือพอร์ตแรกตัวนี้เลยนะคะ เราก็เชื่อมต่อได้เลยค่ะ ตัวนี้ได้เชื่อมต่อแล้วนะคะ แล้วก็เราเข้าไปที่Apple CarPlay บนหน้าจอตัวนี้เลยค่ะ หน้าจอรถตัวนี้เลย นี่นะคะ เข้ามาหน้าจอแรกจะเป็นประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามากดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าแอปนะคะ ในส่วนของมือถือเราก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับหน้าจอรถนะคะ ในมือถือยังใช้งานได้ปกติเลย สามารถเข้าแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ปกติเลยนะคะ เล่นได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบนหน้าจอรถนะคะว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะคะ ในส่วนของมือถือตัวนี้นะคะ ในส่วนของโทรศัพท์นะคะ ไอคอนโทรศัพท์นี่นะคะ เราติ๊กเข้ามาดูล่าสุดนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรายการที่เราโทรในมือถือนะคะ ก็จะเป็นรายการโทรเข้าโทรออกในมือถือของเรา เพราะว่าตัวนี้สามารถดูได้เนื่องจากว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะคะ อีกทั้งยังสามารถดูรายชื่อในมือถือได้ด้วย ตัวนี้ลิงก์มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะ รายชื่อในมือถือเรามาอยู่บนหน้าจอรถเลยนะคะ อีกทั้งพิเศษสุดเรายังสามารถสั่งการด้วยเสียงนะคะ สั่งให้โทรตามหมายเลขที่เราเมมชื่อไว้เลยนะคะ เดี๋ยวโบขออนุญาตทำให้ดูนะคะ เรากดไปที่ตัวนี้เลยค่ะ
คุณต้องการโทรหาใคร
โทรหาคุณแม่
กำลังโทรหาคุณแม่ลบมือถือ
นี่นะคะ มือถือเราก็ขึ้นด้วยนะคะ ขึ้นหน้าจอด้วยนะคะ แอปพลิเคชันต่อไปนะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะคะ Line นะคะ Line ในหน้าจอของรถนะคะ ตัวนี้จะไม่สามารถอ่าน หรือพิมพ์ข้อความบนหน้าจอนี้ได้นะคะ แต่เราจะสามารถสั่งให้โทร หรือว่าสั่งให้พิมพ์ข้อความถึงบุคคลนั้นๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูเลยนะคะ เดี๋ยวโบขออนุญาตเข้านะคะ
คุณต้องการให้ฉันเขียนข้อความใหม่ หรือโทรออกให้ไหม
เขียนข้อความ
คุณต้องการส่งให้ใคร
คุณแม่
คุณหมายถึงคนไหน คุณแม่ คุณแม่ยู ลอ คอ คุณแมน 5 หรือคุณแม่แม่บ้าน
คุณแม่
คุณต้องการเขียนว่าอะไร
คิดถึงนะคะ
ใช้จากแอป LINE ส่งข้อความหาคุณแม่ โดยเขียนว่าคิดถึงนะคะ พร้อมที่จะส่งไหม
ส่ง
โอเค ส่งไปแล้ว
นี่นะคะ work สุดๆส่งไปแล้วนะคะ คุณแม่นี่นะคะ คิดถึงนะคะ ก็จะเป็นข้อความประมาณนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ชอบมากๆนะคะ